สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน ความสำคัญที่สุด ก็อยู่ที่ความเข้าใจ ถ้าหากว่าเราเข้าใจเสียแล้วผลในการปฏิบัติก็มีผล นี่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระกรรมฐานนี้ไม่ค่อยจะสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลับตาภาวนาเป็นสำคัญ เราจะเห็นได้ว่าในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่ เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครู เวลาเทศจบ ปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรรคผล แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใด ที่ท่านที่รับฟังจากคำสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็ไปขมักเขม้นเรื่องการหลับตามากกว่าการคิด ความจริงธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจ เมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตาม ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นจิตก็ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกัน ผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป็นสำคัญ เรื่องดับไฟใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุด เมื่อเราเข้าใจแล้วใช้อารมณ์นี้ไปพิจารณาใคร่ครวญอยู่ตามปกติ ไม่ช้าอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ สำหรับวันนี้ก็จะขอย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ เพราะการพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส เรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือรูป มาดูตัวอย่างที่ท่านจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพาหิยะ ว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วจงทำจิตเพียงสักแต่ว่าเห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ปรากฏว่าพระพาหิยะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ท่านสำเร็จได้ยังไง ทั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของพระพาหิยะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ตามที่ท่านตรัสว่าพาหิยะ เธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็น ก็หมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป ว่ารูปเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตานี่เป็นตัวสุดท้าย รูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ รูปเป็นทุกขัง สภาวะของรูปไม่มีการทรงตัว และก็รูปเป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด อันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณ เมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พากันคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเป็นอนิจจัง ฟังแล้วต้องคิด คิดให้มันเห็นจริงๆ ว่ารูปมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงตรงไหน ใช้อารมณ์คลำให้มันเห็น เราเคยคิดบ้างไหมว่า ร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายของผู้คนอื่นมันทรงสภาพตามปกติ ไม่มีการเคลื่อนไหว นี่ส่วนใหญ่ของคนมักจะคิดอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนไป หรือว่าทุกๆขณะลมหายใจเข้าหายใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็ก ลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหน นึกถึงภาพ ออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียว การช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มี เมื่อมันไม่มีแล้ว ช่วยไม่ได้เพราะมันยังเล็กมีกำลังไม่พอแล้วต่อมาภายในไม่ช้าเด็กคนนั้นพลิกคว่ำได้พลิกหงายได้ จุดนี้เราก็จะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตเท่านั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้ เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูด เคยช่วยเหลือตัวเองพลิกคว่ำพลิกหงายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน้อย จนกระทั่งถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว คิดถึงตอนนี้ดิมันเที่ยงไหม ถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมาได้ยังไง เพราะอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกว่าไม่เที่ยง เมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้ว ความเสื่อมมันก็เกิด ความทรุดโทรมไหลเข้ามาทีละน้อยละน้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามา นี่ความผ่องใสของร่างกายก็ค่อยๆสลายตัวไป มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับ ยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเศร้าหมองปรากฏชัดจนกระทั่งไม่ปรากฏความงามของร่างกาย คนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างาม อายุย่างเข้าวัยสี่สิบห้าสิบดูไม่ได้แล้ว กลายเป็นคนไม่มีราคา นี่เราจะเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหม และในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตาย ตัวนี้เราพิจารณากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นวิปัสสนาญาณ ในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ ถ้าเรายังสนใจในรูป ยังเอาจิตไปเกาะในรูป คิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนาอยากจะได้ เอาเข้ามาเป็นคู่ครอง นี่ก็รูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะทรามขนาดไหนก็ตามจะเสื่อมจะโทรมเท่าไรก็ตาม เราก็ไม่เคยจะคิดถึง คิดถึงว่ารูปของเรามันดีอยู่เสมอ ในคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดี ความเสื่อมความโทรมมันมีเป็นปกติตามีเห็นรูป รูปเราก็สามารถเห็นได้ รูปของบุคคลอื่นก็สามารถเห็นได้ รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิตมันใหม่แล้วก็เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้ หูเคยได้ยินเสียงก็พูดให้ฟังอยู่เสมอถึงความเปลี่ยนแปลงของรูปการสลายตัวของรูป เป็นอันว่าตาก็ตาดี หูก็หูดี แต่ว่าสภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะว่าใจมันชั่ว ใจมันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริง นี่ถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจ แก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนนี่เป็นด้านของวิปัสสนาญาณ พยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้ เดินไปในที่ทุกสถาน เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุ มองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบ ว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเที่ยง มันมีสภาพคงตัวเป็นปกติ บางทีท่านนั้นหลายจะเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดามีสภาพเที่ยง และความสดใสมันปรากฏ มันเป็นธาตุที่มีความเข้มแข็ง มันเที่ยงเพราะความสนใสสดใสผ่องใสมันเที่ยงเพราะความสวย อาศัยความแจ่มใสเป็นสำคัญ เราลองปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมัน โดยไม่มีการระวังรักษา เพชรที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่จะคลายตัวไปเพราะฝุ่นละอองมาเกาะ ตอนนี้เราจะเห็นความแจ่มใสมันเที่ยงไหม มันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยง และในที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สำหรับวันนี้เราก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบ ในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันอยู่หรือ ว่ารูปเนี่ยที่เราบูชาว่ามันดีเนี่ย มันดีได้ตรงไหน ในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้าง สิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกข์ตรงไหน ทุกข์ที่ใจเรามันเลวไปยึดถือมันมากเกินไป ถ้าใจของเราดีมีปัญญา ใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ ใช้อารมณ์จิตคิดเข้ามาถูกทางที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความทุกข์ของเราก็ไม่มี ความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระพุทธเจ้าว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์ เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูป รูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์ และก็ในที่สุดรูปมันเป็นอนัตตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูป สำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจจังคือมีอารมณ์เที่ยง ใจของเรามันเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัว เอ๊ะพูดนี่ผิดบาลีหรือเปล่า ความจริงใจมีสภาพเที่ยง เราจะเห็นได้ว่าคนและสัตว์ที่ตายมันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรหมปณิพานมันก็ไม่มี นี่สภาพของใจมันเป็นสภาพเที่ยง คือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไม่รู้จักการสลายตัว แต่ถ้าว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ผ่องใส อารมณ์ของใจอย่าให้มันขุ่นมัว เพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ เราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าเข้าไปขัดที่รูป เวลาปฏิบัติพระกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ใช่ฝึกกาย ถ้าเอากายไปนั่งแข่งกันว่าฉันนั่งได้นานกว่า ฉันยืนได้นานกว่าฉันเดินได้นานกว่าฉันนอนภาวนาได้นานกว่า ตัวนี้ยิ่งเลวจัด มันเป็นมานะตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ้อวดนำเอาอุปกิเลสเข้ามาใส่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดี ไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมของเราไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้า ต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่ใช่นั่งเร็วนอนเร็วยืนเร็วเดินเร็ว แปลว่าเร็วนั่นก็คือสาวทำจิตให้มันเกิดความฉลาดให้จิตมันยอมรับนับถือของความเป็นจริง ถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปไปได้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่า แล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหม หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้ารูปมันไม่มีที่อย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะมีได้ที่ไหน เรื่องนั้นว่าเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหน ตัดท่านเรียกว่าชาติพุทุขาความเกิดเป็นทุกข์ อะไรมันเกิดรูปมันเกิด นี่เราพูดกันในแนวของอริยสัจ เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในครรภ์มารดาเรามองไม่เห็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ควรจะเห็น ควรจะเห็น เพราะว่าเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปแต่ที่ในครรภ์ มันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอก สภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในครรภ์ของมารดานับเดือน เหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ได้ ภายในก็ ภายในครรภ์ของมารดาคือมดลูกหรือที่กระเพาะที่อาศัย ก็เต็มไปด้วยความสกปรกมันชุ่มไปด้วยเลือด เป็นอันว่ารังไข่ที่จะปรากฏเกิดเป็นเด็ก เรียกว่าหานะมูรติ มันจะเป็นต่อมเลือดมีผิวบางๆมีความนุ่มหุ้มห่ออยู่ แล้วเจ้าเด็กที่เกิดก็อาศัย นั่งบนเบาะนั่นแหละเราเรียกกันว่าเบาะ ในเบาะนี้ก็ชุ่มไปด้วยเลือด ภายในกายเต็มไปด้วยเปลือกตม ลองนั่งคิดถึงสภาพว่ามันสะอาดหรือมันสกปรก ถ้ามันสะอาด ประจำเดือนของคนที่เขาเคลื่อนออกมามันก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องชำระ ความจริงที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนถ้าเขายังไม่มีครรภ์มันเคลื่อนออกมาไข่แตกถึงเวลา เจ้าหานะมุรติตัวที่รองมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมา ความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสำหรับร่างกายก็ไม่มีแต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติ ความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็น แต่ถ้าว่าภายในมันสกปรกเราลองนั่งนึกที่ว่าไอ้การนั่งคุดคู้แบบนั้นมันสะดวกไหม <coughs> มันสบายหรือมันมันลำบากเราเห็นว่ามันลำบาก ถ้าเราไม่รู้มันจะว่าจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็กในครรภ์มารดาสักชั่วโมงเป็นยังไง ไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <coughs> ถ้าทนได้มันทนแบบด้วยอาการฝืนและเป็นไปตามปกติ คำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน นั่นมันนั่งด้วยอาการฝืน แล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดานี่ ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในนั้นก็หัวสั่นหัวคลอนไม่มีความสุข มารดากินของร้อนเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปเด็กไม่มีความสุข แต่ว่าคนที่กินคือมารดาไม่รู้ ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมารดาก็บอกเด็กเคลื่อนตัว ไอ้เคลื่อนตัวนั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานมันเคลื่อนเพราะมีความทุกข์มันทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจของท่านมารดาบอกว่าเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้ เป็นอันว่าเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของท่านแม่นี่มันทุกข์มาตั้งแต่อยู่ในท้องชาติทุกขา ใครมันทุกข์นะอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายเสียแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหม ไอ้ตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้ มันจะมีได้ยังไง นี่เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในครรภ์ของมารดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุ่น พอคลอดออกมาจากครรภ์มารดากระทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกว่าร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบเด็กต้องร้อง เด็กร้องมาหมอตำแยบางคนชมแม้เจ้าเด็กคนนี้ดีจริงๆออกมาร้องจ้าเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนั้นมันแสบกายมากมันร้องดัง แต่ความเข้าใจของท่านหมอตำแยสมัยโบราณพลาด ออกมาใหม่ๆเลือดติดกายรีบอาบน้ำให้มันสะอาด มันก็เลยหนาวใหญ่ สมัยโบราณนี้เขาปัจจุบันเขามีความเข้าใจ เด็กออกมาใหม่เขาเรียกสำลีเข้าไปห่อตัวทันทีเพื่อรักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วก็พูดกันแค่ในครรภ์เท่านั้นชาติพุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดกี่ครั้งมันก็มีความทุกข์อย่างนั้น ฉะนั้นเราจะแสวงหาความเกิดต่อไปไหม เราพอใจไหมในด้านของความทุกข์ ถ้าเราพอใจในด้านของความทุกข์เราก็ละเมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความชั่วเข้าไว้ หลงไหลใฝ่ฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส และก็อารมณ์ที่เกลือกกลั้วไปด้วยกามคุณ เราทำอย่างคิดอย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดไม่มีสิ้นสุด หรือว่าเรามีความโลภโมโทสันในทรัพย์สิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความฉลาดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขหรือไม่ทรงชีวิตอยู่ ให้มีความสุขอยู่บ้างเพราะอาศัยมัน แต่ว่าทำพร้อมๆที่มันจะเราอาศัยมันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นำมาความทุกข์มาให้เรา เพราะความเหน็ดเหนื่อยการระมัดระวังการหวงแหน เป็นอันว่าตายแล้วแบกมันไปไม่ได้ ป่วยไข้ไม่สบายมีอารมณ์เป็นทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้ และเราก็คบกับความโกรธความจำบาดที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ใจปราศจากความเมตตาปราณี และอารมณ์ของเรานี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตาย ร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายของเราต้องไม่ทุพพลภาพ คนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไป ถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดก็ไม่มีสิ้นสุด เราต้องไปพบกับความทุกข์ทรมานในครรภ์ของมารดาหาที่สุดมิได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคำว่าอนิจจังและคำว่าทุกขังในเบื้องต้นมันยังไม่หมด ยังไม่หมดแต่ความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสได้อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญานะ ถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็เอาสัญญาความจำนี่แหละไปโอ้อวดชาวบ้านเขากลายเป็นคนมีกิเลสนะ ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ และก็รูปเป็นทุกขังมันเต็มไปด้วยความทุกข์ เราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่น ไม่ควรจะยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ควรทำใจของเราให้ออกห่างจากความปรารถนาในรูป เมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเส้นได้แล้ว คือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุ มีจิตรังเกียจคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เมื่อจิตใจของท่านหลุดลอยจากอารมณ์ในการเกาะรูปท่านก็เป็นพระอรหันต์ มันเป็นของไม่ยากเอาละต่อที่นี้ไป ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา